ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเข้ามาเพิ่มอีกแล้วนะคะ บอกได้เลยคันนี้ไมล์น้อยเพียง เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ แต่งทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเจ้าตัว Isuzu สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะ ภายในสวยกริบเลยนะคะ ออปชั่นมีมาให้แบบล้นๆเลย ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอกลาง touch screen มีมาให้ครบเลย ใครสนใจนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ชมกันต่อได้ที่ท้ายคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์เหมือนเดิมนะคะ อยู่กันที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะ สาขานี้นะคะเป็นสาขาเปิดใหม่เลยของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ ใครนะที่กำลังมองหารถยนต์มือสองเกรด A เกรดคัดคุณภาพนะคะพี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่กลับสีและไม่กอไม้นะคะ แนะนำเลยค่ะพี่ๆออกรถกับเราได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้เช่นกัน มีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเก็บเอกสารเซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยเนาะหากวันที่ผลอนุมัตินะคะออกนะคะพี่ไม่สะดวกมารับรถ เราก็ยังมีบริการขนส่งรถสไลด์นะคะส่งรถให้พี่ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะใครเนี่ยที่กำลังมองหานะรถไว้ใช้งานในครอบครัวนะได้รถปีใหม่ใหม่น้อยๆนะคะแนะนำคันนี้เลยบอกได้เลยเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะอันนี้เป็นสภาพแรกรับนะคะอยากให้พี่ๆชมนะคะสภาพเรียวๆเลยนะคะรถของเราเรารับประกันโครงสร้างให้นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่กลับสีไม่กรอไม้ไม่ตัดต่อด้วยนะคะหากซื้อไปนะคะพี่ๆเอาไปตรวจเจอนะคะชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะกับสีกอไม้ตัดต่อคืนเงินให้พี่เต็มจำนวนเลยนะคะคันนี้นะคะซื้อเงินสดได้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะใครที่กำลังมองหารถนะแล้วจัดไฟแนนซ์นะคะอย่าเพิ่งกังวลนะเรามีไฟแนนซ์นะรองรับนะคะพี่ๆมากกว่าสิบสถาบันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้นะคะเดือนนี้นะเรามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะหนึ่งปี สองหมื่น กิโลนะคะพี่สามารถเข้าได้ทุกศูนย์เลยนะคะใกล้บ้านคุณนะเดี๋ยววันนี้นะคะน้องจะพามาชมรถเข้าใหม่คันนี้กันนะคะกับเจ้าตัว Isuzu นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate คันนี้นะพี่ได้รถปี สองพันยี่สิบ นะคะแล้วก็คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะวันนี้น้องจะพาไปชมกันว่าเจ้าคันนี้นะคะพี่จะได้ออปชั่นอะไรบ้างภายในจะสวยกริบขนาดไหนนะภายนอกนะคะมองผ่านๆเลยคันนี้สวยเลยคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วยนะคะจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันก่อนที่โซนด้านหน้าเลยนะคะคันนี้นะไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์มาให้แล้วนะคะไฟนะใสๆเลยค่ะพี่ไม่มีไอน้ำไม่มีรอยขนแมวแต่อย่างใดนะคะสว่างแน่นอนนะคะกระจังหน้าคันนี้นะคะจะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะพร้อมโลโก้ Isuzu คันนี้นะคะทะเบียนสองขอไข่จอจานนะคะห เก้าสี่สาม หากพี่ๆท่านไหนชอบนะคะแคปรูปหน้าจอเอาไว้นะคะโทรหาน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หรือใครนะคะที่อยากได้รายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่สามารถ add ไลน์หาน้องได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะจะเป็นเบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยน้องขึ้นไว้ให้นะคะมุมซ้ายมือด้านล่างแล้วเนาะส่วนโซนด้านหน้านะคะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะถึงสองจุดเลยนะคะพร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเลยคันนี้เรียกได้ว่าออปชั่นมีมาครบๆเลยนะคะใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะไม่ว่าจะขับในเมืองขับต่างจังหวัดนะคะขึ้นเขาลงห้วยคันนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะเพราะสมรรถนะการขับขี่ของ Isuzu mu-X บอกได้เลยขับนุ่มๆเลยค่ะพี่แล้วก็เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะรถครอบครัวนะที่สามารถนั่งกันได้ถึงเจ็ดคนเลยนะตอบโจทย์มากใครที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆเนาะส่วนโซนด้านข้างนะคะกระจกมองข้างปรับพับไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะแล้วก็ภาษีพรบเรามีนะคะต่อให้ครบเลยนะคะเรามาดูกันต่อที่โซนล้อกันบ้างเนาะล้อคันนี้นะพี่จะได้เป็นล้อแม็กมาแล้วนะคะจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้เป็นล้อแม็กขอบขนาดสิบแปดนิ้วเลยนะคะยางเดี๋ยวน้องเปลี่ยนยางปีใหม่ให้เป็นปียี่สิบห้าด้วยนะส่วนซุ้มล้อนะคะยังคงสภาพดีแล้วก็เดิมๆนะคะคันนี้บอกได้เลยสวยกริบเลยค่ะพี่ใครที่มองหารถแบบผ่อนสบายๆผ่อนเบาๆคันนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนราคานะหนูบอกเลยคันนี้ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะราคาดีมากๆเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันโซนด้านข้างกันบ้างนะคะคันนี้มือจับประตูจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะเดี๋ยวน้องพาไปชมนะโครงสร้างนะบอกได้เลยโครงสร้างเราเดิมๆแน่นอนนะคะเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะบอกเลยอยู่ครบภายในสีสวยไหมคะสีสวยเป็นสีน้ำตาลนะเบาะสีสวยมากๆเลยเดี๋ยวน้องพาไปชมภายในโซนฝั่งนู้นกันนะคะเดี๋ยวมาไล่ดูกันที่โครงสร้างก่อนเลยตัวโครงสร้างนะคะเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะรับประกันได้นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะซื้อรถกับเราพี่ซื้อง่ายนะคะพี่ได้รถชัวร์พี่ไม่ต้องกลัวว่าพี่จะได้รถย้อมแมวเลยนะคะมาต่อกันที่หัวน็อตเสาบีกันบ้างที่หัวน็อตเสาบีนะคะไม่เคยมีขยับสีไม่เคยถลอกนะคะเรารับประกันให้อยู่แล้วเนาะอ่าซื้อรถกับน้องนะพี่ได้รถสวยได้รถคุณภาพแน่นอนเอาขับเอาไปขับกันยาวๆเลยเนาะคันนี้นะคะบอกได้เลยผ่อนนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะราคาโคตรดีผ่อนโคตรเบานะพี่สำหรับรถ เจ็ดที่นั่งแบบนี้เนาะโซนด้านหลังนะคะจะได้นะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี มาให้แล้วนะคะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ถึงสี่จุดเลยนะแล้วก็มีกล้องถอยหลังให้ด้วยมีกล้องมองมองรอบคันให้เลยนะคะเดี๋ยวเราเปิด โซนด้านหลังกันบ้างคันนี้นะคะฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้วนะเปิดออกมานะคะภายในกว้างขวางเลยนะคะกว้างมากๆเลยนะใครที่มีสัมภาระเยอะๆนะคันนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์เลยนะคะใครที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดชอบท่องเที่ยวนะคะขึ้นเขาลงห้วยคันนี้เรียกได้ว่า ไปสบายๆเลยพี่หรือมีสมาชิกในครอบครัวเยอะๆนะพี่ปรับเบาะตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะปรับเบาะขึ้นมาเป็นสามที่นั่งได้เลยนะคะหรือว่าถ้าไม่มีสมาชิกเยอะๆแต่ชอบรถใหญ่ๆแบบนี้นะคันนี้ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะอุปกรณ์ภายในนะเรามีมาให้ครบอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบเลยนะคะหัวน็อตทุกจุดนะพี่ เดิมทุกจุดเลยค่ะไม่เคยมีขยับทุกจุดเลยนะคะของเราไม่เคยถอดฝาท้ายด้วยนะพี่เรียกได้ว่ารถสวยเลยสภาพดีสภาพนางฟ้ากันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวน้องพาไปชมภายในนะคะโซนผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะว่าภายในจะกว้างขวางนั่งสบายขนาดไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันโซน ผู้โดยสารตอนหลัง เปิดออกมานะคะโซนผู้โดยสารตอนหลังนะคะเบาะปรับพับได้เหมือนกันเนาะหากพี่ๆไม่ใช้พี่ก็ปรับลงมา อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูภายใน คันนี้บอกได้เลยนั่งสบายมากเลยพี่นั่งเข่าไม่ติดเลยนะคะภายในน้องสูงร้อยเจ็ดสิบนั่งเข่าไม่ติดนั่งสบายด้วยนะคะออปชั่นโซนด้านหลังนะจะได้ที่ชาร์จ ยู เอส บี มาให้ถึงสองช่องนะคะแล้วก็ที่ชาร์จปลั๊กไฟตรงนี้ให้มีให้ด้วยนะคันนี้พี่จะได้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะสวยมาก แล้วก็มีที่วาง พักมือตรงนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ยังเก็บแก้วน้ำตรงนี้ได้ด้วยนะ เก็บแก้วน้ำตรงนี้ได้นะคะเดี๋ยวน้องดึงออกให้ดึงอ่า เก็บแก้วน้ำได้วางของได้นะคะโซนด้านบนนะคะมีไฟส่องสว่างโซนด้านบนมาให้นะคะแล้วก็สามารถปรับแอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะแอร์โซนด้านหลังปรับได้ตามใจชอบเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะพี่จะได้ออปชั่นอะไรกันบ้างเนาะ เปิดออกมานะคะโซนด้านหน้านะฝั่งคนขับนะคะจะมีปุ่มควบคุมกระจกให้นะคะแต่ฝั่งคนขับจะเป็นออโต้แล้วนะคะคันนี้เบาะนะคะเป็นปรับไฟฟ้าอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราขึ้นไปโซนด้านบนกันบ้างนะคะเดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูเลยเนาะคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ คันนี้นะคะจะมีหน้าจอแสดงผลการขับขี่มาให้คันนี้เลขไมล์อยู่เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะราคาดีเลขไมล์น้อยได้รถปีใหม่คุ้มค่าแน่นอนนะคะพวงมาลัยคันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction มาแล้วนะคะซ้ายขวานะพี่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะคะรับโทรศัพท์นะวางโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยพี่สามารถควบคุมผ่านพวงมาลัยได้เลยเนาะคันนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์มากๆเลยส่วนตรงกลางนะคะพี่จะได้หน้าจอกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วมาแล้วนะคะแล้วก็มี Navigator ให้เนาะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto มีให้ครบเลยนะคะวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีมาให้หมดเลยนะคะแล้วก็คันนี้เป็น Air Auto แล้วนะคะแยกซ้ายขวา แอร์เย็นมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราปรับแอร์สักนิดหน่อย อ่าแอร์เย็นมากๆเลยเนาะคันนี้นะคะมีช่องชาร์จ ยู เอส บี มาให้หนึ่งช่องนะโซนด้านหน้า ตรงนี้นะคะพี่จะเสียบหัวชาร์จเข้าไปก็ได้เนาะเพิ่มเติมไปนะคะหากใครแบบชอบชาร์จเยอะๆนะคะแล้วก็คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้เรียกได้ว่าสวยเลยเรามาดูกันต่อคอนโซลด้านบนกันบ้างคอนโซลด้านบนนะคะจะได้เป็นสีดำแบบนี้นะแล้วก็เดินด้วยสีทองแบบนี้ทองทองน้ำตาลเรียกได้ว่าสวยมากเลยนะคะที่เก็บของมีมาให้ครบนะใส่ซีดีตรงนี้ได้นี่ อ่ามีที่ใส่แผ่นซีดีด้วยโอ้คันนี้เรียกได้ว่าออปชั่นเยอะจริงๆเลยนะคะเบาะนะคะจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เบาะไม่มีย่นนะคะไม่มีตึไม่มีไม่มีย่นไม่มีขาดเลยนะคะตึงๆเลยนะเหมือนใหม่เลยนะคะส่วนโซนด้านบนนะคะที่บังแดดนะยังคุมถุงอยู่เลยพี่ใหม่มากๆเลยนะแล้วก็มีกระจกพร้อมไฟมาให้ด้วยนะคะฝั่งคนขับก็มีเหมือนกันนะคะที่บังแดดพร้อมกระจกพร้อมไฟมานะแล้วก็ช่องเก็บแว่นมีมาให้ครบไฟส่องสว่างโซนตรงกลางนะคะยังมีให้ครบติดดีด้วยนะคะคันนี้นะพี่ราคาเบามากๆเลยนะราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะราคาดีเลขไมล์น้อยได้รถปีใหม่ด้วยนะคะคันนี้ได้รถปี สองพันยี่สิบ จดปี ยี่สิบเอ็ด นะคะกับเจ้าตัว Isuzu mu-x สามจุดศูนย์ นะคะ Ultimate คันนี้นะแล้วก็เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะแคปรูปหน้าจอเอาไว้ได้นะคะทัก ไอ ดี ไลน์หาน้องได้เลยนะหรือโทรหาน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง ใครอยากได้รายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมพี่แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยมุมซ้ายมือด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะวันนี้ยังไงนะต้องลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ